สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับเราเป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้แล้วนะครับ พี่น้องครับต่อจากคลิปวังหันนะครับ วันนี้เราอยู่กับแอดมินแป้งโกะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แป้งครับ สิไปใส่ดิ
จะไปดูตรงนู้น เห็นไหม
โอ้เด็กหน่อยเด็กหน่อยหรือเปล่า
เด็กน้อยมารู้แม่นทีมงานเฮา
เด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อยเล่นน้ำ
เอา ว่าแม่นทีมงานเฮาได้หนิกัน
เขากับเบิ้งบรรยากาศไปสุดตัวมันอันนี้มันเป็นบรรยากาศหลังเวทีเด้
เออ
เป็นอ่างเป็นห่วยครับ
สวยจริง เป็นห่วยจริง
เป็นห่วยเป็นห้องของตัว ปุ่นเวทีเฮา
อืม
วิวหลักล้านอีกแล้วครับพี่น้อง
บรรยากาศดีมากเลย
นี่ครับพี่น้อง
แต่น้ำน่าเล่นมากเลยนะ
ไม่ขึ้นมาเร็วกว่านี้กันน้องเห็นเราอาบน้ำแล้ว
เอาที่ล่ะ พี่จะถ่ายคลิปให้แล้วเธอกระโดดน้องน้ำ
อาบน้ำแล้ว บ่ อย่ามาหาแนวให้กันเฮ็ดไร
เอานี่แม่มักวิวตรงนี้แหมเป็นจะเอาแบบเสื่อมานอนอ่านหนังสือเนาะ
พระอาทิตย์ ฮ้อน
กะกางห่มน้ำ
โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ
สวยจังเลยอ่ะ
เหลืออีกสูงอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งเรือเก่าพี่น้อง เรือเก่าเรือเก่า
ท่าเรือไททานิกจ้า
โอ้ไททานิกพุ่นนะ ไทยโพด
ก็ไทยไง ไทยไทย
อู้หัก จนหัก
อืม
จนท้ายหักเนาะทำไมถึงรู้ว่าเป็นท้ายเหรอ
ทำไมอ่ะ
มีหางเสือนี่ครับมีครับพี่น้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่เศษโอ้ยประมาณ
หางเสือ
เอ้ย ตัวนี้น่าสิเป็น นี่ละหาง นี่ละหาง เรือเก่าครับพี่น้อง เก่าพอๆกับแอดมิน
ว้าย
เฮ้ย
แอดมินไม่อาบน้ำเหรอ อุ้ยอยากได้บัวน่ะตัน
อย่ามาสไตล์แย้มยโสธรอย่า
ตันน่ะอยากได้บัวน่ะ นั่นน่ะดอกบัวน่ะตัน
โอ้ยหาแต่แนว
ดอกสีขาวน่ะ
เจะสิเอาไปไหว้พระบ่เอ้ย
เอออยากได้ เอาให้แน่
บ่อย่ามาเออ บ่หาบ่ไปทั่ว พาไปใส่บุ เรือมันจม <laughs> เรือเก่าป่าบ่
อุ้ยน่าดอกสีนั่นน่ะตัน
มันไก่อย่าเฮ็ดไปเรื่อยๆหลายเจ้า
มันบ่ไกล
เออ อู้เรือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้องมองผูกเรือดิ โอ้ไม้ไผ่กันเสียพร้อมเลยพี่น้อง
อุ๊ย
นี่ล็อกไว้
ข่อยบ่กล้าลักเลยอ่ะ
พี่น้องล็อกไว้แต่มันสมัยใดนี่
เออตำนานเวอร์
ปาด
ไม่จะ
มีผูก เรือไว้
เออ
จนหลง
อุ้ยตาลนี่ฝักบัวนำ
มันอ่อนกินบ่ได้
ตาลยังได้ดอกบัว
บัวแดงอยู่นี่บัวผสมกันครับพี่น้อง ทั้งบัวหลวงและบัวแดง ไม้ไผ่เก่าเด้อพี่น้อง ไม้ไผ่เก่า ล็อกไว้พร้อม กันเสีย
ตันอยากได้ดอกบัว
ว้าย อิหยังนี่ สากเรือเก่า
อิหยังกัด
หืม เฮ้ยอ๋อมันกินได้เลยนี่หว่า
กินได้แล้ว
แต่มันไกล ให้ไปยังไงดีนี่ ตัวนั้นได้แล้ว มันหน่อย บัวแดงผสมบัว หลวงมันนี่ไหม ระวังหมดนะครับ
เออมันอีหยังกัดวะ
คอยหมด หมดกัด ขึ้นไปทั้งเรื่องก่อน
อีหยังตอดวะบางครั้ง ตานเนี่ยดอกเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดคือแยมยโสธรได้เดี๋ยวนี้ อยากได้ก็ลงไปเอา
เนี่ยตื้นๆเอง โตถอดเกลือให้
ตื่น
เนี่ยมันมีสีดินอยู่เนี่ย
บุ๋มลง <laughs> ใจเลยนี่
เนี่ยใส่ถุงเท้าเด้มันไม่ได้ใส่ถุงเท้า
บ่เอามาอย่าง
ก็อยากได้อ่ะ
โอ้ย
ไปเป็นคอนเทนต์ลงสองเร็วๆ
บ่
เนี่ย เนี่ย
เอาถือ
ขอบคุณนะ
อยากน้องอีหลีโอ้
ขอบคุณนะตาล
ถ่ายยามบ่ต้องมาขอบคุณดอก ออกคลิปอยู่
ตาลขอบคุณนะ
อีหยังดอก
เธอเป็นสุภาพบุรุษมากเลยอ่ะ
บ่แม่นดอกบังคับ
ไม่ได้บังคับหรอก
คือเขียน อีหยังดอก
ขอบคุณนะตาล
โอ้ยสาธุแม่เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ลูกหลาน ขอ อันนี้ จักหน่อยเด้อครับ
เอาหักเลยแต่
เอาไอ้คนดึงขึ้นมาบ่
ก็ดึงหักมันมานำแหม
ไหลมันก็ขึ้นมานำตัว
ก็มักเมีย
โอ้พี่น้อง
อุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะตาล
หอยกาบครับโอ้ยหอยกาบไม่ตายเก็บหอยกาบไม่ผัด
เออเอาที่ทำ
นี่
เอาเร็วๆ
พี่น้องหอยกาบไหม
อุ๊ยมันมีหลายอยู่ด้วยนั่นน่ะตาล
เฮ้ย เอ้ยเอาถุงมาผมมีคอนเทนต์เฮ็ดแล้ว
บ่มี บ่มีถุง
นี่แหม่
เออมันแสบเด้น่ะ
แซ่บเด้นี่พี่น้อง
เออผัดน้ำมันหอยนะ
เฮ้ย
อย่าว่าไป เว้าเป็นเล่น
อันนี้มีประโยชน์กับบัวเจ้าเดี๋ยวมาอย่างนี้
<laughs> ไม่กันนี่ๆใบบัวเร็วมาใส่หอยเร็วๆไม่เอาใบบัวมาใส่
ไม่แล้วมันไม่ต้องลงลึกไงพี่ นี่แหม่
เอาใบบัวมา
ไม่เดี๋ยวผมจะเอาถุง
ไม่
นี่แหม่ เดี๋ยวมันเน่าวันนี้ตัวนี้
อุ๊ย บ่เน่า
ไม่มันมีตัวเน่าด้วยนะ จากประสบการณ์เพราะว่าเน่า บ่เน่าเว้ย
บ่เน่าบ่เน่าอุ๊ยมันเยอะนะนี่
เยอะนี่เหยียบอยู่นี่
อุ๊ยอันนี้ผักอะไรน่ะผักแว่นเหรอ
ไหนใช่ครับผักแว่น
มันกินได้ไม่ใช่เหรอ
กินได้กินได้
อุ๊ยมีแต่แนวกินน่ะ
นี่แหม่ ฝักขึ้นมาเลยเว้ย
อุ๊ยมันหลายเลยนี่ อุ๊ยได้ผัดอิ่มหนึ่งเลยนี่
เออเอาหาถุงมาหาถุงมา
ไม่นั่นใบบัวนั่น
เอาอันนี้ก่อน
โอ๊ย
เจ้าเก็บโทรศัพท์เจ้าก่อนนั่นบ่มีประโยชน์อ่ะ
ข่อยสิโหลดคลิปแหมเอามานี่อันนี้นี่เห็นนิ้วบ่นี่
ค่อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ขึ้นมาติ ขอบคุณนะ
พี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปจักนาทีเดียวนี่
6 นาที
เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิมาเก็บเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์กันพี่น้อง
เออ
เพราะว่ามันเหลืออีกเวลาบักหลายเฮาสิบ่ยอมเสียเปล่าแท้
อุ๊ย อีหลีมันหลายเดะนี่คิดเบิ่ง
มา พี่น้องตะกี้เก็บต้องไปเก็บน้ำลึกเติบด้วยครับพี่น้องแต่วันนี้เฮามาเก็บอยู่หิม
เออ
แล้ว บางที่น่ะถ้าไปเจอแบบเนี้ย มันจะเน่าโอกาสเน่าสูงแต่ว่ามันบ่เน่าครับพี่น้อง
เออ ผัดใส่โหระพาอร่อย
ใช่ผัด
อืม
แล้วก็ ทำความสะอาดก่อน
ใช่ๆเอาเกลือล้าง
ให้มันอ้าก่อนใช่
เกลือกับพริกโรย
เอายามมา แต่ว่าจะสิมาเฮ็ดคลิปของข่อยบ่นี่
มาอยู่ โอ๊ย
<laughs> บ่เจ้าต้องถือกล้องให้ข่อยเพราะข่อยสิเก็บหอย
โอ๊ยสันหัว
โอ้ย ยากคันมันสิยากปานนี้นะเอ้ยนะ ไปหาถุงก่อนเดี๋ยวหาถุงอันนี้ก็อยู่นี่แหละยังบ่ได้ไปไสดอก
เออ
<laughs> ผมขออนุญาตไปหาถุงก่อนนะครับ ไปหาถุงก่อนพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นั่นพี่น้องมาหาแนวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวหาแนวไปหาเพื่อ เข้าเจ้าเขาอยากกิน มันอยู่หิมไหมปกติน่ะไปเก็บตะกี้น่ะต้องไปงมน้ำลึกเติบเลยพี่น้อง แต่วันนี้มันอยู่หิมเดี๋ยว หาถุงใส่ก่อน พอดีเราถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามแลงๆเพราะมีแนวเฮ็ด เดี๋ยวไปขอน้ำพอหมอดก็ได้ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปต่อไปเบิ่งการงมหอยของทุกผมครับพี่น้อง กับแอดมินแป้งโกะสวัสดีครับ